เจอกันถูกเวลา เสือเหลืองฟัดเสือใต้ ยิงแสกหน้า Official วันนี้ขอนำเสนอ 6 ประเด็นเกมบิ๊กแมตช์บุนเดสลีกาดอร์ทมุนด์ปะทะบาเยิร์น ถึงแม้จะเป็นการแข่งขันแบบไม่มีแฟนบอลในสนาม แต่เชื่อเหลือเกินว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีอย่างแดร์ คลาสซิเคอร์ที่โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์มีคิวเปิดรังซิกนัลอิดูน่าพาร์คดวลกับบาเยิร์นมิวนิกค่ำคืนนี้ ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV ช่อง 36 เวลา 5 ทุ่มครึ่ง จะเป็นเกมฟาดแข้งที่สนุกและดูเดือดอย่างแน่นอน เพราะมันจะมีผลโดยตรงต่อการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีม และนี่คือ 6 ประเด็นที่น่าสนใจก่อนเกม ประเด็นแรก แดร์ คลาสซิเกอร์หนที่ 126 เกมนี้จะเป็นเกมการดวลกันครั้งที่ 126 ในหน้าประวัติศาสตร์ศึกแดร์ คลาสซิเคอร์นับรวมทุกรายการ ซึ่ง 125 ครั้งที่ผ่านมาบาเยิร์นมิวนิกมีสถิติเหนือกว่าอย่างชัดเจน เพราะคว้าชัยได้ถึง 59 ครั้ง ส่วนดอร์ทมุนด์ชนะ 33 ครั้ง เสมอกันไป 33 ครั้ง และถ้านับเฉพาะการเจอกันในลีก 103 ครั้ง บาเยิร์นมิวนิกชนะ 48 ดอร์ทมุนด์ชนะ 26 เสมอกัน 29 ครั้ง ประเด็นที่ 2 เจอกันถูกที่ถูกเวลา ฟอร์มกำลังดุทั้งคู่ เจอกันถูกเวลาจริงๆ เพราะทั้งสองทีมต่างกำลังอยู่ในโหมดโหดเหมือนกัน หลังจากที่ชนะรวดในเกมลีก 6 นัดหลังสุด แต่บาเยิร์นดุกว่าตรงที่ 13 เกมหลังสุด พวกเขาชนะถึง 12 เสมอไปเพียงนัดเดียว ส่วนดอร์ทมุนด์ก็ไม่เบา เพราะ 10 เกมหลังสุด พวกเขาคว้าชัยได้ถึง 9 แพ้ 1 ครั้ง ดังนั้นเกมนี้ต่อให้แข่งแบบสนามปิด แต่ความมันทะลุจออย่างแน่นอน ประเด็นที่ 3 3 แต้มโคตรสำคัญ หลังผ่านพ้นเกมนี้ไปทั้งสองทีมจะเหลือโปรแกรมลงเตะอีก 6 นัด ดังนั้นเกมนี้คงจะยังไม่ใช่เกมตัดสินแชมป์แต่ 3 แต้มจากเกมนี้จะเป็นอะไรที่มีความหมายมากๆ เพราะหากดอร์ทมุนด์คว้าชัยได้ก็จะไล่จี้ขึ้นมาเหลือแต้มเดียว แต่ถ้าเป็นฝั่งบาเยิร์นได้เฮ พวกเขาก็จะโกยแต้มทิ้งห่างเป็น 7 แต้ม แม้ยังไม่การันตีแชมป์แต่ก็ถือเป็นความได้เปรียบอย่างมหาศาลเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเกมนี้ทั้งสองทีมจะใส่กันเต็มที่อย่างแน่นอน แต่การเล่นแบบระมัดระวังคงมาก่อนเป็นอันดับแรก ประเด็นที่ 4 ดอร์ทมุนด์แพ้ทาง แม้ตอนนี้ดอร์ทมุนด์กำลังอยู่ในช่วงที่เล่นได้อย่างมั่นใจ แต่ที่น่าหวั่นใจคือระยะหลังๆ พวกเขาต่อให้ฟอร์มดีแค่ไหน พอมาเจอเสือใต้ก็เสร็จทุกที เพราะการเจอกัน 6 ครั้งหลังสุดในลีก พวกเขาชนะแค่หนเดียว และนอกนั้น 5 ครั้งแพ้รวด แถมเป็นการแพ้ด้วยสกอร์เกมศูนย์และยิงได้เพียงประตูเดียวเท่านั้น แม้สถิติเป็นเรื่องของอดีต แต่มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เสือเหลืองแอบหลอนอยู่ไม่น้อย ประเด็นที่ 5 ซานโชนั่งสำรอง จอร์ดาน ซานโช ปีกดาวรุ่งคนเก่งของดอร์ทมุนด์มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนที่น่อง แต่เกมล่าสุดเจ้าตัวก็ลงมาสำรองทำ1แอสซิสต์ช่วยทีมบุกไปสอยโวล์ฟสบวก2-0 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ดังนั้นถือเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูว่าเกมนี้กุนซือลูเซียงฟาฟจะเสี่ยงใช้งานดาวเตะวัย 20 ปี ตั้งแต่วินาทีแรกเลยหรือไม่ หรือจะให้นั่งสำรองไปก่อน นอกจากนี้เสือเหลืองยังต้องลุ้นเช็คความฟิตของมัตฮุมเมิลส่วนมาโครอยกับชากาดูก็ยังคงมีปัญหาบาดเจ็บรบกวน ขณะที่บาเยิร์นจะไม่มีเตียโก อากันตารา ฟิลิเป้ คูตินโย นิคลาส ซูเลอร์ และโกเรแตง โตลิโซ แต่นอกนั้นก็พร้อมลุยเต็มที่ ประเด็นสุดท้าย ฮาแลนด์ปะทะเลวานดอฟสกี้ แน่นอนว่าการดวลคมระหว่าง 2 สุดยอดดาวยิงอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของเกมคู่นี้ แม้เกมล่าสุดที่ดอร์ทมุนด์บุกไปเอาชนะโวล์ฟสบวก2-0 นั้นฮาแลนด์ไร้สกอร์ แต่ยังไงเจ้าตัวก็ถือเป็นผู้เล่นกองหน้าที่ทางฝั่งเสือใต้ประมาทไม่ได้เลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ขณะที่เลวานดอฟสกี้ก็ยังเดินหน้าผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่อง และทำนัดละตุงใน 2 เกมล่าสุด โดยนำโด่งในชาร์ตดาวซัลโวบุนเดสลีกาที่จำนวน 27 ลูก และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ สถิติรวมทุกรายการของฤดูกาลนี้ทั้งสองคนเท่ากันเป๊ะๆ เพราะเลวานดอฟสกี้และฮาแลนด์กดไปแล้ว 41 ประตูจากการลงเล่น 35 นัดเหมือนกัน โดยฮาแลนด์เป็นการนับสถิติรวมจากตอนเล่นให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กด้วย แต่ถ้านับเฉพาะในสีเสื้อเสือเหลือง เจ้าตัวจัดไปแล้ว 13 ประตูจาก 13 นัด และนี่คือ 6 ประเด็นบิ๊กแมตช์บุนเดสลีกาเสือเหลืองฟัดเสือใต้ ติดตามความมันได้ที่นี่ ยิงแสกหน้า Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามถ่ายทอดสดกันครับค่ำคืนนี้